เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาหายิงปลาแล้วครับผม สายๆครับผม มากับเพื่อนครับผม มากันสามคนครับ ไม่รู้จะเจอปลาไหมครับผม มาตรงเที่ยงเลยครับผมร้อนเลยครับ ไม่รู้จะได้เจอไหมครับผมปลา เดี๋ยวจะยิงถึงเย็นเลยครับผม เดี๋ยวรอดูครับผม ไม่รู้จะเจอตัวไหมครับผม เดี๋ยวต้องรอลุ้นดูครับว่าจะเจอไม่เจอผม เดี๋ยวรอดูครับผม เรียบร้อยครับผม ตายครับเรียบร้อยครับผม โอ้ตายแล้วผม ตัวแรกครับเมื่อกี้เจอลูกชะโดผมไม่ทันได้ยิงครับ ก็เลยเจอปลานิลครับผม เรียบร้อยเลยครับ ไซส์ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย โอ้ ใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ไซส์เบลเลอร์เลยครับหนักแล้วผม ทีแรก เห็นลางๆนึกว่าปลาช่อนครับผม ที่ไหนได้ปลานิลครับ ไซส์ใหญ่แล้วผม นี่ครับยิงเข้าหัวเลยครับ เข้าบนหัวครับผม ทะลุมานี่เลยครับ โอ้ไซส์ประมาณไซส์โลครับผม ถือว่าโอเคแล้วผมเดี๋ยวเก็บปลาลุยกันต่อผม เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเจอไหมผม นี่ครับผมลูกดอกที่ใช้ครับผม ยาว สามสิบห้าเซนครับ หัวพอกเจ็ดเซนครับผมนี่ครับ พอกกันยาวๆเลยครับผม สั่งเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวทิ้งเฟซไว้ให้ครับ มีสามสิบห้าเซนกับสี่สิบเซนครับผมลูกดอก ความใหญ่ สี่จุดสอง ครับผม แล้วก็มีหัวพอกเจ็ดเซนแล้วก็สี่เซนครับผม ใครอยากได้พอกยาวขนาดไหนก็ทักมาสอบถามได้ครับผม สั่งทำได้ครับผม ถือว่าใช้ดีครับผม หัวพอกเจ็ดเซนครับผม เมื่อกี้ยิงไปลูกไม่อันนี้แล้วผม ไม่โค้งเลยครับ ตรงแล้วผม หางหัวมายันโดนนะผม เดี๋ยวรอดูปลายครับผมเผื่อจะฟุกเจอสักตัวผม ปลาก็ไม่น่าเจอแล้วครับผม ห้าโมงกว่าแล้วครับ ฝนก็ จะมาแล้วครับผมฟ้าร้องนะครับ ปลาก็ไม่เจอเลยครับผม เงียบกริบเลยครับ ดูจากทรงก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วครับผม ปลาก็ไม่เจอแล้วครับผม คลิปนี้ก็อาจจะได้อยู่ตัวเดียวครับผม ได้ยิงแค่ทีเดียวครับ เจอปลาผมแต่ยิงไม่ทันนะครับ ลูกชะโดครับผมประมาณไซส์เกือบโลครับผม ก็ไม่ทันยิงเลยครับผมเจออีกทีก็เห็นแต่หางครับผม ไวมากเลยครับ คลิปนี้ก็อาจจะมาสั้นไว้ผมไม่ค่อยเจอปลาเลยครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม